สวัสดีครับ ผมเป็นมิชชันนารีเกาหลีชื่อBanseokLee กำลังรับใช้ Campus Mission ที่กรุงเทพอยู่ และอาทิตย์ละครั้งออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐตั้งแต่แมทธิวถึงโยนนะครับ หัวข้อพระวจนะของวันนี้นั้นคือ พระบัญญัติข้อที่สำคัญที่สุดข้อจดจำนั้นแมทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อที่สามสิบเจ็ดพระเยซูทรงตอบเขาว่าจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่านด้วยสุดจิตของท่านและด้วยสุดความคิดของท่าน ในพระวจนะที่ผ่านมาเราได้เรียนว่าพระเยซูได้ทรงตอบให้แก่พวกซาดูสีซึ่งพวกเขาคิดว่าไม่มีการเป็นขึ้นมาจากความตายพระเยซูเปิดเผยความไม่รู้ของพวกเขาพระเยซูได้ทรงเป็นขึ้นจากตาย เพราะฉะนั้นผู้ที่เชื่อพระเยซูสามารถเป็นขึ้นจากความตายได้อาเมนพวกซาดูสีฟังคำตอบจากพระเยซูแล้วเสียหน้าไม่สามารถตอบโต้แต่พระเยซูแม้แต่คำเดียวพวกฟาริสีเห็นสภาพเช่นนี้แล้วก็รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าตามปกติพวกฟาริสีกับพวกซาดูสีไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็พวก ซาดูสีเสียหน้าเนื่องจากคำตอบจากพระเยซูก็เลยพวกเขารู้สึกสดชื่นนะครับแต่ยังไงก็ตามพวกเขาเตรียมคำถามอีกข้อหนึ่งเพื่อที่จะทดสอบพระเยซูนะครับในครั้งนี้พวกฟาริสีมาหาพระเยซูและ ทูลถามแต่พระเยซูเรื่องอะไรนะครับพวกเขาเอาคำถามเรื่องเกี่ยวกับธรรมบัญญัติของโมเสสซึ่งพวกเขาคิดว่า พวกเขามีความรู้มากกว่าพระเยซูโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกธรรมจารย์นั้นก็ทั้งชีวิตศึกษาธรรมบัญญัตินะครับ พวกเขาคิดว่า พระเยซูอยู่ที่เมืองนาซาเรตและ เป็น ผู้ชายของช่างไม้โดยโอกาสที่จะศึกษาธรรมบัญญัติแล้วก็ถามว่าอย่างไรนะครับท่านอาจารย์ในธรรมบัญญัตินั้น พระบัญญัติข้อไหนสำคัญที่สุด เราทราบอยู่แล้วว่าธรรมบัญญัติโมเสสทั้งหมดกี่ข้อนะครับใช่ครับหกร้อยสิบสามข้อทีเดียวนะพวกยิวพยายามที่จะรักษาธรรมบัญญัติอย่างเคร่งครัดนอกจากนี้ พวกธรรมจารย์นั้นคือพยายามที่จะศึกษาว่าใน พระบัญญัติข้อเหล่านี้ข้อใดเป็นข้อสำคัญที่สุด ต่างคนต่างก็คิดไม่เหมือนกันแต่โดยรวมแล้วก็พวกเขารู้ว่าข้อใดเป็นข้อสำคัญมากที่สุด ก็เลย ลองทำดูว่าพระเยซูมีความรู้หรือเปล่าพระเยซูทรงทราบเจตนารมณ์ของพวกเขาซึ่งไม่บริสุทธิ์นะครับเยซูตอบเขาว่าจงรัก องค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน ด้วยสุดใจของท่านด้วยสุดจิตของท่านและด้วย สุดความคิดของท่าน นั่นแหละ เป็นพระบัญญัติข้อสำคัญอันดับแรกนอกจากข้อสำคัญที่สุดในธรรมบัญญัติโมเสสพระเยซูได้ทรงสอนข้อสำคัญอันดับที่สองนั้นคืออะไรนะครับ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองพระเยซูได้ทรงทราบเป็นอย่างดีได้ยังไงนะครับ ใช่ครับเพราะว่าพระเยซูเป็นผู้ที่ทำธรรมบัญญัตินั่นเองนะครับพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าดังนั้นพระเยซูทรงทราบอย่างชัดเจนกว่าผู้ที่ศึกษาธรรมบัญญัติทางชีวิตนะครับคนอื่นเรารักพระเจ้าทำไมเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระบิดาที่ได้ทรงสร้างเรานะครับถ้าพระเจ้าไม่อยู่เราก็ไม่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีอยู่นะครับไม่ว่าจะชีวิตหรือคอมพิวเตอร์มือถือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเรามีอยู่ก็มาจากพระเจ้าถ้าพระเจ้าไม่ได้สร้างโลกด้วยวัตถุต่างๆ ก็เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะยิ่งกว่านั้นอีกพระเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราทั้งหลายซึ่งเราเป็น ลูกหลานของอาดัมซึ่ง อยู่ภายใต้ความบาปต้องตายและตกนรกในที่สุดแต่ พระเจ้าทรงประทานพระบุตรองค์เดียวคือพระเยซูคริสต์พระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของเราทำให้เราพ้นจากการ พิพากษาเนื่องจากความบาปเพราะฉะนั้นเรารักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจในฐานะเป็น มนุษย์ที่ ถูกพระเจ้า ทรงสร้าง และพระเจ้าทรงช่วยชีวิตของเราจากความบาปเราสมควรรักพระเจ้า มากที่สุดด้วยสุดจิตสุดใจนะครับอาเมนเราไม่สามารถแสดงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยคำพูดนะครับเพียงแต่ร้องไห้โดยน้ำตาไหลและสรรเสริญพระเจ้าทุกๆวันนะครับเป็นมนุษย์แล้วก็เราสมควรรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ นี่เป็น พระบัญญัติข้อที่สำคัญที่สุด นอกจากร้องไห้น้ำตาไหลสรรเสริญพระเจ้า เรารักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจอย่างไรดีนะครับในพระคัมภีร์บอกว่าวิธีทางที่เราแสดงออกการรัก พระเจ้านั้นคืออะไรนะครับใช่ครับก็ฟังพระวจนะของพระเจ้าและเชื่อฟังนะครับนี่เป็นเรื่องสำคัญและสิ่งที่ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยแม้ว่าเราไม่สามารถเห็นพระเจ้าได้ เราสัมผัสกับพระเจ้า โดยฟังพระวจนะ และ เชื่อฟังนะครับสำหรับพ่อแม่ก็ต้องการ ให้ลูกทำยังไงดีนะครับ ก็เมื่อไรคนบอกว่าอ่ามา คือลูกเติบโตขึ้นเป็น นักเรียนดีเด่นแล้วก็ได้รับรางวัลจาก โรงเรียนด้วยคะแนนสูงก็ดีใช่ไหมครับแต่ถ้าหาก ลูกไม่เชื่อฟังดื้อก็ เป็นยังไงก็พ่อแม่ส่วนใหญ่ก็เลือกว่าให้ลูกของตนเป็นลูกที่ เชื่อฟังนะครับแล้วก็เติบโตขึ้นด้วยนิสัยดีอันนี้ดีกว่า นิสัยไม่ดีเพียงแต่ประสบความสำเร็จนะครับอย่างนี้ก็ไม่มีใครเอาอยู่แล้วเหมือนกันนะครับเมื่อเรารักพระเจ้านั้นคือเราชอบอ่านพระคัมภีร์และฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็เชื่อฟังนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยเพราะฉะนั้นการแสดงที่เรารักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจก็ไม่ ยากยุ่งยากฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับอ่านพระคัมภีร์ แล้วก็เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านี่แหละเป็นการรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจนะครับขอให้ปัญญาชนไทยนะครับที่กำลังฟังรายการนี้ก็หวังว่าจะ ซื้อพระคัมภีร์นะครับแล้วก็เริ่มอ่าน พระวจนะของพระเจ้าที่นั่นก็มี เรื่องเต็มเปี่ยมคือ Love Story ของพระเจ้าและถ้าหากไม่เข้าใจและอยากถามก็สามารถที่จะติดต่อได้นะครับถ้าอย่างนั้นก็ผมจะตอบให้นะครับหวังว่าพวกปัญญาชนไทยก็เปิดตาใจเริ่ม อ่านพระวจนะของพระเจ้าคือไบเบิลนะครับแล้วก็เชื่อฟัง ในการดำรงชีวิตนี่แหละเป็นชีวิตของมนุษย์ที่ถูกพระเจ้าสร้างตามพระฉายาของพระเจ้าขอให้พระเจ้าทรงอวยพรขอบคุณมากครับสวัสดีครับ